สวัสดีครับ มีพัสดุชิ้นใหญ่มาส่งหน้าบ้านพี่แว่นนะ New Yamaha R15 Connected ปี ยี่สิบสาม นี้ อันนี้เป็นสีใหม่ของปีนี้เลยนะฮะ Aggressive Grey แต่เป็นสีสี Grey ตัดกับสีเขียว เดี๋ยวจะได้ลองขี่กันวันนี้ มันน่าจะคล่องตัวนะ New Yamaha R สิบห้า นะ เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นะฮะ แบบ วี วี เอ เป็นสูบเดี่ยว สี่ วาล์วนะฮะ มี หก เกียร์นะฮะ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะผมเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย Twin Eyes นี่ฮะสวยงาม โช้คหน้าเป็น Upside Down มานะครับผม นี่ Upside Down แต่ท่อโช้คเป็นสีดำนะครับผม ซิ่งซิ่งเลย fairing ใหม่ สีใหม่ เขาบอกว่าช่วยอ่าช่วยเพิ่ม top speed แต่อย่าขับเร็วครับ แค่คล่องตัวก็โอเคแล้ว แต่ fairing เฟี้ยวอยู่นะ ดูดูดูวัยรุ่นมากๆ กุญแจนะฮะ นี่ พี่แว่นยังไม่ได้ไม่ได้ใส่พวงกุญแจ หน้าตาประมาณนี้เนี่ยมีล็อกมีอะไรด้วยนะฮะอืม เสียงนิ่มๆนะ แอปพลิเคชัน Yamaha Y Connect ลอง search เจอนะฮะ นี่ฮะ อาร์ สิบ อาร์ สิบห้า เราก็ติดปากเป็น อาร์ สิบห้า นะ ที่ต้อง อาร์ สิบห้า นี่ฮะ เรากดตัว ซี ซี ยู น่าจะอยู่ตรงนี่ฮะ น่าอยู่ตรงนี้ ลองสแกนดูก่อน คิว อาร์ มันค่อนข้างเล็กนะ มันต้องเอียงอยู่หลายตลบอยู่เหมือนกัน แต่ได้แล้วฮะ ไม่แน่ใจว่าต้องเปิดเครื่องอยู่หรือเปล่า เมื่อกี้มันมันหมุนอยู่นั่นรออยู่นั่น พี่แว่นก็ลองสตาร์ทเครื่อง อ่ามันมาละ อ่า ตอนนี้มาแล้วนี่ อ๋อ connected ขับไป ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่า กิโลเมตร นี่ฮะ ดูน้ำมันหน่อยดิ เหมือนมันยังไม่ไม่ sync นี่ มี location ก็ดูดูอะไรต่างๆได้นะครับผม มีเรือนไมล์ด้วย นี่ถ้าเราถ้าเราเร่ง อ๋อ นี่ นี่ ใหม่ได้มาละ นี่ฮะ connect แล้ว แล้วก็มีรูปอ่ารถ นี่ฮะ R หนึ่งห้า ว้าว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  ไอ้นี่ที่มันยังอัปเดตอยู่นี่ก็จะเป็นแบบแบตเตอรี่ที่ยังรอหมุนอยู่แล้วก็น่าจะน้ำมันเครื่องนะฮะนี่ฮะถ้าแฟน ของเรามีแอปอันนี้แล้วเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยแฟนก็รู้หมดว่าเราไปไหนเพราะมี location รู้หมดว่าเราขับรถเร็วหรือเปล่า อืม ได้อย่างเสียอย่างจริงด้วยฮะพอพี่แว่นปิดกุญแจเนี่ยมันขึ้นว่า disconnect เลยเวลาเชื่อมนะฮะเวลาเชื่อมเนี่ยให้ เปิดเบาะก่อนแล้วเอาเปิดเบาะนี้ก่อนนะฮะเบาะหลังเนี่ย อ่าแล้วก็เอากุญแจไปสตาร์ทเครื่องตรงนู้นนะฮะตรงนู้นนี่เปิดเบาะนี้ฮะสตาร์ทเครื่องนู้นแล้วก็สแกนนะฮะมันก็จะติดอ่ะตัวนี้ disconnect ไปละ พร้อมฮะโอเคถุงมือพร้อมนะฮะ หมวกกันน็อกปิดชิวกัน อ่า เดี๋ยวพี่แว่นต้องไปเติมน้ำมันกันเพราะว่าน้ำมันติด E อยู่ อ่าสตาร์ทนะฮะกดแค่นี้ปัก ไม่ต้องบีบคลัตช์นะ กดสตาร์ทมือได้เลย ขาตั้งขึ้นนะเดี๋ยว test ก่อนถ้าเอาขาตั้งลง ขาตั้งลงไม่ดับนะฮะ ระวังขาตั้งด้วยนะ โอเค ไฟตอนนี้เป็นไฟสูงอยู่นะฮะไฟสูงขึ้น เปลี่ยนเป็นไฟต่ำนะ โอเค อุ้ย คล่องตัว เฮ้ยน้ำมันไม่อีน้ำมันสามขีดสองขีด ว้าวว้าวว้าว งั้นผมไม่แวะปั๊มน้ำมันนะผมไปเลยนะ เวลาก้มอ่าก้มอย่างนี้เอ้ยหมวกมันมุดชิวพอดีเลยว่ะ เออ ได้เรื่องอยู่ รถเบาดีฮะแล้วก็คล่องตัวมากๆเสียงไม่ดัง วัยรุ่นตอนวัยรุ่นน่ะพี่แว่นน่ะชอบเสียงดัง แต่พอโตมาเนี่ยกูชอบเบาๆแล้ว ตามสเปคนะไอ้คันคันนี้ฮะเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นะแล้วก็ ความจุถังอยู่ที่สิบเอ็ดลิตร เติมน้ำมัน เอา อี ยี่สิบ สองร้อยครับ แป๊บนะครับ ครับ
สองร้อยนะครับ
ครับพี่ กลัวไม่แน่น เติมไปสองร้อยเกือบเต็มนี่เต็มเลยนะเนี่ย มันได้กี่ลิตรแล้วจำไม่ได้มันมันได้สิบเอ็ดลิตรแล้วสองร้อยได้กี่บาท อี ยี่สิบ ไม่ได้ดู โอ้สุดยอด เป็นรถที่ ไอ้มันมันน้ำหนักดีอ่ะน้ำหนักเบาแล้วก็มัน control ง่ายเหมาะสำหรับขี่ในเมืองมากๆนะฮะ ลองดูครับ New R หนึ่งห้า นะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม สีใหม่นะครับผมนี่ Aggressive Grey yeah ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ